สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกประเดิมได้เป็นพระบูชานะคะ พี่เป็นพระบูชาเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ พระพุทธชินราชองค์บูชานะคะ พี่ขาบูชาไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ พี่ขาขนาดกลางค่ะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ขอโทษค่ะ 1,200 บาทค่ะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ พี่ดูความเก่าค่ะพี่ขาใยอยากใยแมงมุมขึ้นเต็มเลยค่ะ พี่ขาตามซอกตามอะไรนะคะ พี่แม่ค้าก็เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ พี่ขาได้มาก็รีบเอาลงมาให้พี่ๆได้เช่าได้ชมได้บูชากันเลยค่ะ พี่ขานะคะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะ พี่ขาพระบูชาพระพุทธชินราชนะคะ พี่นะคะ สนใจยังไงแอดไลน์ที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาตามภาพเลยค่ะ พี่ดูความเก่าอยากใยแมงมุมตึกฮี นะคะ องค์นี้นะคะ พี่ขา 1,200 บาทปลายทางบอกเพิ่ม 50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ พี่ขาตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขานะคะ เป็น เชือกยาวนะคะ พี่เชือกยาวอยู่ค่ะ พี่ขานะคะ หนูก็ไม่ทราบว่าคนสมัยก่อนเอาไว้ใส่สร้อยคอหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาเป็นกาลาแกะลาหูอมจันทร์นะคะ พี่กาลาแกะลาหูอมจันทร์องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ พี่ด้านหลังจะมียันนะคะ พี่นะคะ อักขระชัดเจนเลยค่ะ พี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขานะคะ นี่นะคะ พี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียม วัดกษัตริย์ตาอะไรสักอย่างนะคะ พี่ขานะคะ ใหญ่ยาวอยู่ค่ะ พี่ขาตลับเม็ดอยู่อีกห้องนึงอีก ประมาณเกือบศอกค่ะพี่แต่ก็ไม่ได้ถึงศอกค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่เนี่ยค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อเทียมค่ะพี่ เนี่ยค่ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อเทียมองค์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะพี่ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ พี่ขาพร้อมอะไรเม็ดดำๆเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่ หนูก็จำไม่ได้แล้วค่ะ พี่เขาบอกชื่อหนูมาว่าให้เรียกว่าอย่างนี้ค่ะ พี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ พี่ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ พี่ขา สวัสดีเอาโทรศัพท์ให้แม่หน่อย อยู่ในห้อง เนี่ยค่ะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ขาพร้อมมีรอยจานนะคะ พี่ขาแล้วก็เป็นเม็ดดำๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ชุดนี้นะคะ พี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะภาพไม่ชัดโทรหาแม่ค้าขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อตีนะคะ พี่อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเตตะกรุดหลวงพ่อเตนี่จะมี3ห่วงนะคะ พี่จะมี3ห่วงค่ะพี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเตชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเตค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกันนะคะ พี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาในนี้จะมีเชือกพันอย่างนี้นะคะ พี่ขาตะกรุดจะมีอยู่3ดอกค่ะพี่ตะกรุดจะมีอยู่3ดอกนะคะ พี่ขานะคะ แล้วก็มีเชือกพันอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อกันนะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่มีดปากกาหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขามีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้จะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะ พี่อันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะ พี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบอันนี้นะคะ พี่ขาสวยงามมากเลยค่ะ พี่นะคะจะมีแผ่นทองแล้วก็เขียนว่าทาบแล้วก็จะมีตะกรุดค่ะแล้วก็เป็นสีผึ้งสีเขียวนะคะ พี่สวยงามตามเนื้อผ้าเลยค่ะ พี่ขานะคะ อีกฝั่งก็จะเขียนว่าทาบนะคะ พี่อีกฝั่งจะเขียนว่าทาบนะคะ พี่ขานะคะ ภาพไม่ชัดไม่มั่นใจยังไงก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ ซื้อตลับนี้ไปนะคะ พี่ขาแถมใบประกอบ <coughs> แถมใบประกอบด้วยค่ะเนี่ยค่ะ คาถาบูชาเมียนะคะ พี่นะคะ นะคะ พี่ชุดนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะ พี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นพระร่วงเนื้อสนิมแดงพิมพ์2หน้านะคะ พี่พระร่วงเนื้อสนิมแดงพิมพ์2หน้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะเป็นพระร่วงเนื้อสนิมแดงพิมพ์2หน้านะคะ พี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ส่วนองค์นี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นกุมารค่ะ พี่กุมารหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่แกะรูปเหมือนกุมารหลวงพ่อกลวยองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะ พี่ตามภาพนะคะ พี่นะคะ แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่พระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้หนูจะไม่แน่ใจว่าพระเปิมหรือเปล่านะคะพี่ถ้าหนูพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นสีวลีนะคะพี่ใช่สีวลีไหมคะพี่ขานะคะ ของหลวงปู่โต๊ะและมีตะกรุดนะคะพี่จะมีตะกรุดอยู่1ดอกนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะนะคะ มีตะกรุดฝังอยู่ด้วยค่ะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเต่าค่ะพี่ขานะคะเป็นเหรียญจอบนะคะพี่เหรียญจอบค่ะพี่ขานะคะ ใต้ฐานก็จะมีเป็นเลข3นะคะแล้วก็จะมียันกับพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่องค์นี้จะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาซุ้มกอองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาพระซุ้มกอค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพิฆเนศนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพิฆเนศองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นศิวลีค่ะพี่ศิวลีองค์นี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ศิวลีองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะเป็นพระกุหรือเปล่าอะไรวะ ขุนแผนอะไรไผ่ผาซีกอะไรหนูก็จำไม่ได้แหละค่ะพี่ นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้เป็นปิดตาค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าปิดตาปู่นาคหรือเปล่านะคะพี่นะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ปิดตายันยุ่งนะคะพี่ปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่เป็นพระชัยวัฒน์หรือเปล่าหรือว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะรูปหล่อโบราณเก่าๆนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ พี่ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระลีลานะคะพี่ขอโทษค่ะเป็น สีวลีค่ะพี่ สีวลีองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่พระกิ่งเก่าๆองค์นี้นะคะพี่ขาไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้นะคะพี่จะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่หลวงพ่อพรหมระฆังอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นรูประฆังนะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่สมเด็จค่ะพี่ขามวลสารน่าศึกษามากเลยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่ขาเลื่อม จับขอบเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นนางพญานะคะพี่นางพญาองค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขานางพญาค่ะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระเชียงแสงหรือว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาพิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นพระมเหสวนค่ะพี่พระมเหสวนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ค่ะนะคะพระมเหสวนค่ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าสมเด็จอะไรค่ะพี่ด้านหลังจะมีพระปิดตามีตะกรุดและมีพญาครุฑและเหมือนตอกเป็นภาษาจีนหรือภาษาอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทไม่รู้เขาเรียกว่าพระอะไรสมเด็จอะไรนะคะพี่นะคะ500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ ขุนแผนอันนี้เนื้อจะออกคล้ายๆสีไข่คล้ายๆสีครีมนะคะพี่เวลาแสงสะท้อนมันจะมองยากหน่อยค่ะพี่ถ้าเกิดว่ามองยากมองไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทร0840659180ค่ะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดดอกยาวอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขุนแผนฝั่งตะกรุดด้านหลังอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ก็อีกองค์นึงนะคะพี่องค์นี้จะออกทองทองหม่นๆหน่อยๆค่ะพี่จะมีตะกรุดดอกเล็กๆทิ้งระยะห่างกันค่ะพี่ค่ะจะไม่ถี่เหมือนองค์ก่อนหน้านี้นะคะพี่ ดอกนี้รู้สึกว่าตะกรุดจะมีอยู่9ดอกค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ ขุนแผนข้างหลังตะกรุด9ดอกนี้ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะพี่ หลวงพ่อกวยนี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยหนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ ถ้าหนูรอดอน่าจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่แหละค่ะพี่ขาแต่ด้วยความเก่าของท่านหรือว่าพระ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ดูกันเอาเองนะคะ พี่แต่หนูเราเอาว่าน่าจะเป็น ขุนแผนขี่ไม่ใช่ค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่อันนี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่ เหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่เหรียญหลวงพ่อขันค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นลอยน้ำนะคะ พี่ รูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นลอยน้ำไม่ใช่ค่ะพี่หลวงเนื้อว่านพูดผิดค่ะขอโทษค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ โอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไง ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะ พี่ขาสวัสดีค่ะ